พี่น้องครับวันนี้อยากจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าก็มีเวลา13นาทีนะครับ ใน อิสยาห์บทที่49ข้อที่2นะครับ อิสยาห์49ข้อที่2พระองค์ทรงทำปาก ของข้าพเจ้าเหมือน ดาบคม พระองค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ ในร่มพระหัตถ์ของพระองค์ ทรงทำข้าพเจ้าให้เป็นลูกศรขัดมัน พระองค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้เสียในแหล่ง ของพระองค์ เอเมน อิสยาห์เป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าที่ตรากตรำนะครับเผยพระวจนะพระเจ้าในยุคที่ ก่อนที่ กรุง เยรูซาเล็มจะแตกนะครับ เป็นข่าวสารจากพระเจ้าผ่านท่านถึงภาคเหนือของอิสราเอลนะครับรวมทั้งภาคใต้ที่ยูเดียด้วย เรียกว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะครับ ได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นพระวจนะมาจากพระองค์ให้เห็นถึงภาพว่านักรบนะครับเวลานั้น อาวุธที่ไปเร็วที่สุดก็คือธนูแต่ในแหล่งธนูคือกระบอกจะเป็นหนังก็ตามที่ใส่ลูกธนูสำคัญมาก ต้องมีลูกธนูเพียบ ออกศึก เพราะว่ายิงไปแล้วไม่ใช่กว่าจะไปเก็บมันก็ไกลนะก็หมายถึงชีวิตของเราเราเป็นลูกธนูเป็นลูกศรของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าจะใช้เรา นะครับคริสตจักรของพระเจ้าถ้าไม่มีลูกธนูก็ไม่มีเราที่จะยิงออกไปในภารกิจของพระองค์ในแหล่งของพระองค์ต้องมีคนของพระเจ้าที่จะออกไปท่านพร้อมหรือไม่ที่เป็นเช่นนั้น นะครับประการที่หนึ่งยอมให้พระเจ้าขัดเกลาชีวิตนะครับอิสยาห์ได้เห็นภาพ อธิบายว่าเราต้องเป็นเหมือนลูกศรของพระเจ้าที่ขัดมัน นักรบนะครับ จะออกศึกแล้วแต่เมื่อเขาได้ผลิตนะอาจจะเป็นหลอมเหล็กก็ไม่อ่านนะครับก็หลอมนั่นแหละนะ แล้วก็ใส่ลงในเบ้าซึ่งเป็นรูปลูกศรแหลมๆใช่ไหมครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ออกมาแล้วเป็นลูกศรใช้ได้เลยไหมครับ มันใช้ไม่ได้ครับต้องขัด เป็นความสะอาด เปรียบเทียบถึงชีวิตของท่านและข้าพเจ้า เรายอมให้พระเจ้าขัดไหมครับ พระเจ้าจะใช้ท่านนำเพื่อนมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะนำท่านให้เกิดผลในงานภารกิจของพระเจ้าตามของประทานของพระเจ้า ให้พระเจ้าขัดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งออกไปแบบว่าหมายว่าชีวิตฉันออกไปดิบๆแบบนี้นะฉันเป็นเหมือนลูกศรของพระองค์ไม่ได้นะครับฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมย้ำคือเรายอมให้พระเจ้าขัดเกลาลักษณะชีวิตของเราไหมนะครับในพระคัมภีร์มีตัวอย่างมากมายมีผู้รับใช้พระเจ้าหรือมีคนของพระเจ้าหลายคนที่ มีต้นทุนชีวิตที่ดีมีฐานะมีของประทานโน่นนี่นั่นแต่ลักษณะชีวิตไม่ได้ถูกขัดนะครับก็เรียกได้ว่า ไม่ได้ ให้พระเจ้าขัดเรานะครับ อย่าขัดเองนะ คำแต่ละคำของอิสยาห์นะครับภาษาไทยนี่ใช้ได้เลยนะครับ อยู่ในร่มพระหัตถ์ของพระองค์ทรงทำข้าพเจ้าให้เป็นลูกศรขัดมันทรงทำคือให้พระเจ้าทำ ไม่ใช่เราขัดเอง แต่เราต้องยอมใช่ไหมครับวันนี้พี่น้องให้พระเจ้าขัดเกลาวิสัยของท่านอะไรบ้างลักษณะชีวิตที่ท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากฟังใคร มีอีโก้สูงมากเลย ยอมให้พระเจ้าขัดไหมครับให้พระเจ้าทรงโปรดให้เราเป็นลูกศรที่มีคุณค่าให้เจ้าของคือพระเจ้าที่จะใช้ค่าของเราชีวิตของเรา ถ้าลูกศรไม่ถูกขัดนะนักรบหรือเจ้าของนะก็ไม่เอามันไปใช้ถ้าชีวิตท่านไม่ถูกขัดเกลาลักษณะชีวิตไม่ว่ามุมใดก็ตามนะครับมีเยอะแยะถ้าพูดนะครับ พระเจ้าจะไม่ใช้นะครับ ผมพูดด้วยใจจริงนะครับมีหลายคนมีความรู้ในพระคัมภีร์สูงแต่พระเจ้าไม่ใช้เพราะไม่ยอมให้พระเจ้าขัดเกลาชีวิตนะครับแล้วก็นานๆไปก็สนิมขึ้นใช่ไหมครับพี่น้องระวังสนิมขึ้นชีวิตนะเพราะว่าไม่ยอมให้พระเจ้าขัดเกลา ตัวอย่างเช่นคนที่ไม่ยอมถูกขัดเกลาคือ เรียกว่ามือขวาของเอลิชา เกฮาซีใช่ไหมครับ ทุกอย่างดีหมด ต้นทุนชีวิตดีหมดอยู่ใกล้ชิดเอลิชาผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นลูกแกะของเอลียาใช่ไหมผู้ยิ่งใหญ่มากแต่ว่าสิ่งที่ เกฮาซีต้องขัดเกลาคือความโลภใช่ไหมครับอยากได้เงินนะ ในโลกนี้เราก็อยากได้เงินกันหมดแหละแต่ว่าอันนี้โลภจนสามารถโกหกนะนาอามานได้โน่นนี่นั่นแล้วก็ไปรับเงินเข้ามา2 ตะลัน2 ตะลันนี้1 ตะลันประมาณ50 กิโลกรัมนะครับต้องให้ คนรับใช้ ของแม่ทัพซีเรียแบกมานะครับมันหนักมาก พี่น้องครับ โอ้รวยแล้วคราวนี้เป็นการทำสิ่งที่ผิด เอลิชาบอกว่านี่เป็นเวลาที่จะหาทาสรับใช้สวนมะกอกสวนองุ่นหรือ เขาคงถูกขัดเกลามานานแล้วแต่ว่าไม่ผ่านนะครับฉะนั้นพี่น้องเรามีความโลภไหมเรามีความโลภที่ทำให้เราทำอะไรก็ได้เพื่อได้เงินมาได้มาดีๆเอเมนขอบคุณพระเจ้าแต่จะเป็นสีเทาสีดำก็เอาฉันอยากได้เงิน ขอพระเจ้าขัดเกลาชีวิตของเรานะครับอย่างยอมนะครับกับพระเจ้า ยุคพระเยซูคริสต์พระเยซู หลายคนถามว่า พระเยซูก็ทรงทราบว่ายูดาห์อิสคาริโอตจะขายพระองค์เลือกเข้ามาทำไมตั้ง1 ใน 12 คนเลือกมาทำไม ไม่ใช่พระเยซูไม่ทราบนะทรงทราบแต่เพื่อเป็นตัวอย่างว่าคนใกล้ชิดพระเยซูมากที่สุดใน1 ใน 12 คนทั้ง12 คนนั้น วงเล็บถ้าไม่ยอมให้พระเยซูขัดเกลา ใช้ไม่ได้ จบ ไม่สวยใช่ไหมครับนี่ก็เหมือนเกฮาซีใช่ไหมครับโลภนั่นคือยูดาห์อิสคาริโอตนะครับในที่สุดนั้นก็จบไม่สวยเหมือนกันชีวิตเราปัจจุบันนี้ยอมให้พระเจ้าขัดเกลาไหมไม่ใช่เรื่องโลภอย่างเดียวนะครับเรื่องอื่นด้วยนะครับพระเยซูสอนในบริบททั้งหลายพี่น้องลองพิสูจน์ดูนะครับเป็นเรื่องการขัดเกลาชีวิตทั้งสิ้นตั้งแต่เรื่องเล็กๆจนถึงเรื่องใหญ่ในมัทธิวบทที่5ข้อที่41นะครับพูดถึงว่าถ้าเขาเกณฑ์ท่านให้เดินไป1 กิโลเมตรแบกของนะ ให้เดิน2 กิโลนะครับสอนให้เขาถูกขัดเกลาเพราะว่าอิสราเอลเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิโรมบางทีทหารโรมขี้เกียจแบกของไอ้มานี่มานี่ แบกของให้ฉันหน่อย1 กิโลเมตรนะ เป็นเมืองขึ้นก่อนเนาะโดนต่างชาติมาปกครองดูแลใช้นึกจะใช้แรงงานก็ใช้ไปนั่นแหละแหม รู้สึกหงุดหงิดนะครับแต่ไปซัวเอาให้เดินแบกไป1 กิโล แบกไป2 กิโลแถม นั่นคือเป็นบริบทที่พระเจ้าให้ บริบทข้างๆขัดเกลาชีวิตของเราอย่าหงุดหงิดอย่าเสียอารมณ์ เอาละครับพี่น้องยอมไหมครับ ถ้าไม่ยอมนะเดี๋ยวระวังชีวิตท่านเหมือนลูกศรที่ขึ้นสนิมพระเจ้าจะไม่ใช้สองยอมให้พระเจ้าขัดเกลาอย่างดีที่สุดพระเจ้าทำอะไรพระเจ้าทำดีที่สุดนะครับในข้อนี้สั้นๆที่เราอ่านแล้วแต่ต้องคิดนะครับให้เป็นลูกศร ขัดมัน ขัดเฉยๆก็สวยเลยครับ ขัดมันเป็นอะไรครับ โอ้สะท้อนแสงเลย ถ้าลูกศรเนี่ยมันขัดมันแบบว่า โอ้มันจริงๆผมอธิบายหมดภาษาเลยนะขัดมัน มันแวววับจริงๆเมื่อยิงไปนะครับแรงเสียดทานไปผ่านอากาศมันเร็วกว่าใช่ไหมเพราะมันฟิว พี่น้องอยากให้พระเจ้าใช้แบบฟิวไหมครับหรือไปแบบซื่อๆเพราะฉันไม่ได้ถูกขัดมันสักเท่าไหร่ อย่านะครับฉะนั้นขัดมันนี้ยอมให้พระเจ้าขัดท่านแบบดีที่สุดเรายินดีหรือไม่นะครับพระเจ้าจะโปรดเมตตาพระเจ้าอาจจะ ส่งตะไบมากับท่านพิเศษนะอย่างเช่น สุภาษิตบทที่27ข้อที่17พี่น้องท่องได้ไหมครับเหล็กรับ เหล็กได้ คนหนึ่งก็รับเพื่อนของตนได้ฮาเลลูยาบางทีพระเจ้าส่งเพื่อนท่านมารับท่านก็ได้ ให้เป็นลูกศรขัดมัน เพื่อนคนนี้ชอบค้านฉันชอบขัดเกลาชีวิตฉันนะครับ นั่นเพราะเขารักท่านนะพระเจ้าจะส่งคนมาขัดเกลาชีวิตของท่านหรือสถานการณ์ในชีวิต2โครินธ์บทที่11ข้อ24ถึง27ไม่มีเวลาอ่านนะครับพี่น้อง พระเจ้าให้ใช้สถานการณ์ ขัด ให้ชีวิตของเปาโลมันแผลบนะฮะที่จะขับเคลื่อนข้างหน้าอย่างไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าลอยคอทะเลถูกเฆี่ยน5 ครั้งครั้งละกี่ทีนะหลายสิบทีถูกโจรภัยถูกโน่นถูกนี้เป็นความทุกข์ทรมานนั้นเป็นขัดเกลาชีวิตเซาโลให้เป็นเปาโลผู้ยิ่งใหญ่บางทีท่านอาจจะเผชิญเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ในชีวิตพระเจ้าจะส่งมานะครับ เพื่อ ขัดเกลาท่านไม่ใช่ขัดให้งดงามอย่างเดียวครับให้มันนะมันวับวาวโอ้ฮาเลน่าใช้ไหมครับถ้าเป็นเราเป็นนักรบเนี่ยจะลูกธนูมาใช้พี่น้องจะเลือกลูกไหนครับลูกที่สวยที่สุดมันแวววับเลย ข้าศึกจอดแน่คงไม่เลือกลูกที่มันเป็นขึ้นสนิมเกลอะนะครับโอ้โห
ไม่ไปเลย
ขอบคุณไม่ไปเลยนะครับมันต้านลมเยอะขอพระเจ้าเมตตานะให้พระเจ้าเลือกท่านสุดท้ายเวลาผ่านไปเร็วมากเลยพี่น้อง พร้อมให้พระเจ้าใช้ เมื่อขัดมันเสร็จ ลูกธนูทั้งหลายนั้นเอาไว้ในเล่งใช่ไหมเป็นกระบอก ที่อยู่ด้านหลังหรืออยู่ที่ไหนกันแล้วแต่ หยิบขึ้นมาใช้เมื่อไรก็ได้นะครับเนี่ยพระองค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้เสียในเล่งของพระองค์ ท่านถูกขัดมันแล้วพระเจ้าเก็บสต็อกไว้ในสต็อกของพระองค์นะในเล่ง หยิบขึ้นมาใช้เมื่อไรก็ได้พี่น้องพร้อมหรือไม่อย่างนั้นในพันธกิจของพระเจ้ามีงานพระเจ้ามากมายแต่พระเจ้าใช้พี่น้อง ท่านเป็นอิสยาห์ไหมครับ อิสยาห์กับเยเรมีต่างกัน เยเรมีไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อิสยาห์พร้อม ในการทรงเรียกเยเรมีบอกว่าโอ้ พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าเป็นแต่เด็ก นะครับ ภาคเหนือนะครับบอกว่าเป็นละอ่อนนะพี่น้องภาคอื่นนะเป็นละอ่อนก็เป็นเด็กพระเจ้าอย่าว่าเป็นเด็กเรารู้จักเจ้าตั้งแต่ครรภ์มารดาแต่อิสยาห์พระเจ้าใช้โอ้ พระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ทรงใช้ข้าพเจ้าเถิดโอ้โหแบบพระเจ้าแตะใจพระเจ้ามากเลยครับท่านพูดได้ไหมครับ บางคนไปพูดไปผวนเล่นนะพี่น้องอย่าไปผวนเล่นมากเกินไป โอ้พระองค์เจ้าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่โปรดใช้คนข้างๆข้าพเจ้าไปเถิดนะ อันนี้ก็ เป็นลูกธนูที่ไม่พร้อม ที่พระเจ้าจะดึงไปใช้ขอพระเจ้าเมตตาให้เราพร้อมอยู่เสมอ ครอบครัวของเอลีนะตอนที่พบหายนะลูกชายสองคนเป็นปุโรหิตนะไม่พระเจ้าไม่ใช้เลยครับเพราะไม่เป็นลูกธนูที่ใช้ไม่ได้นะครับ ตรงกันข้ามเด็กชายซามูเอลนะ พระเจ้าใช้ เป็นลูกธนูที่ขัดมัน พระเจ้าไม่ตรัสกับเอลีพระเจ้าไม่ตรัสกับลูกชายสองคนของเอลีเพราะใช้ไม่ได้เป็นลูกธนูที่ขึ้นสนิมเกรอะ แต่พระเจ้าข้ามไปใช้เด็กชายซามูเอลใช่ไหมครับขอพี่น้องเป็นเหมือนเด็กชายซามูเอลที่พร้อมเสมอพระเจ้าใช้เมื่อไหร่ วิธีพร้อมของซามูเอลคืออะไรครับ เขานอน หน้าหีบพันธสัญญาของพระเจ้า ในพระพลาที่เก็บหีบพันธสัญญานะครับ บอกพระเจ้าซามูเอลซามูเอลเอ๋ยตื่นทันทีนะครับไม่ขี้เศร้าเลยนะพี่น้องอย่าขี้เศร้านะนั่นคือพร้อมจริงๆและชีวิตของซามูเอลจะใช้อย่าง มากมายใช่ไหมครับขอให้เราเป็นลูกธนูที่พระเจ้าพร้อมใช้เอเมนไหมครับที่จะยิงไปที่ไหนก็ได้พระเจ้าเรียกมาอะไรลุกขึ้นมานั้นไม่ใช่มีเหตุผลสารพัดโอ้พระเจ้าข้าพเจ้าไม่พร้อมโน่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวพระเจ้าจะ ข้ามไปใช้ผู้อื่นเหมือนพระเจ้าทรงข้ามลูกชายสองคนนะ ของเอลี และชีวิตสองคนก็จบไม่สวยชีวิตเอลีก็จบไม่สวยพระเจ้าสร้างท่านมาให้สวยและพระเจ้าอยากให้ท่าน จบสวยด้วยเป็นไหมครับ เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้า ข้าพงทั้งหลายอย่าเป็นลูกศรที่ขัดมัน โอ้พระเจ้าข้ายังมีสิ่งใดไหม ที่ข้าพระองค์นั้นยัง มีข้อต่อรองกับพระองค์โอ้พระเจ้านี่คือยุคสุดท้าย กาลเวลาก็ล่วงเลยไปอายุของข้าพเจ้าก็มากขึ้นและ เวลาที่ผ่านไปไม่สามารถเรียกคืนได้ขอพี่น้องทุกคนนั้นได้ตระหนักถึงสิ่งนี้ให้ทุกภูมิภาคของประเทศไทยสามารถที่จะให้พระเจ้าใช้ได้เป็นลูกศรที่ขัดมันที่จะรุกคืบหน้าไปข้างหลังไม่มีลูกธนูใดยิงไปข้างหลังแต่ยิงไปข้างหน้าขอทุกคนนั้นมุ่งหน้าโน้มตัวออกไปเพื่อเกิดผลในภารกิจของพระเจ้านานาประการตามพระคุณของพระองค์อวยพรทุก ภาคภารกิจทุกโซนองค์พระเจ้าข้าที่จะเกิดผลอย่างเป็นทวีคูณก่อนสิ้นปีนี้และต่อต่อไปจึงขอมอบทุกๆคนไว้ภายใต้การทรงนำพระเจ้าสืบไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ